สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องจอย ประนิตา ชาแนลเนาะจ้า มื้อนี้พามาไฮ่เนาะ ไฮ่ก็บ่ได้อยู่หม่องบ้านดอก ไฮ่อยู่หม่องบ้านก็เป็นป่ายางเนาะจ้ะ ที่เคยพาไปก็ปลูกมันไว้แล้วก็แล้วแล้วตัวนั้น เพราะว่าฝนทางบ้านนี่มันดี แต่ว่าไฮ่ตัวนี้อยู่บ้านพรสวรรค์ เอ้ย บ้านโนนสามัคคีเนาะจ้ะ ไฮ่ก็บ่ได้อยู่หมู่บ้านเจ้าของดอก ก็อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ก็บ่ได้ไกลแฮง ก็ฝนตกมาสองคืนต่อกันเนาะ แต่ว่าไฮ่พันธุ์นี้มันรินๆ เนาะจ้ะ แต่ว่าเบิ่งแล้วแถวนี้เพิ่นก็พากันปลูกแซวเนาะ พอเพิ่นไถไว้เนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยมายกคู ยกคูหน้าดินมันก็ซุ่มอยู่เนาะจ้ะ เบิ่งติล่ะ ลำมันเฮาก็ย้ายเป็นช่วงเป็นช่วงไว้เนาะ ยามคนงานเพิ่นมาปลูก เพิ่นจั่งสิบ่ได้ไปแบกเอาไกล เพิ่นก็สิตัด ตัด แล้วก็เสียบเสียบใกล้ๆ บริเวณที่ใกล้กองลำมันเนาะ ไฮ่ผืนนี้มันจะเป็นไฮ่ทรงยาวนะจ๊ะ ปลูกง่ายจ้ะ ดินเพิ่นก็เบิ่งเด้อ ก็ร่วนดีอยู่ ก็หน้าซุ่มแนวนี้ปลูกก็ได้อยู่ ถ้าฝนมามื้ออื่นมื้อฮือนี่ก็งาม งามอยู่ดอก คิดว่าเด้ เพราะว่าถ้าสิบ่ปลูกมันก็หล้าแฮงปีนี้ ปกติก็ปลูกแต่โดนแล้วเด้ ปกติก็สิปลูกตั้งแต่มีนา ปีนี้ฝนมันไปบ่ฮอดจักเทื่อ มันก็ตกอยู่เรื่อยอยู่ อยู่ในบ้านบูเนาะ นี่บรรยากาศไฮ่ติดกับป่ายาง ข้างป่ายางก็เป็นไฮ่ของเพิ่นเนาะ บ่แม่นของเฮา นี่ก็ 10 ไร่เนาะจ้ะ มันเป็นทรงยาวจ้ะ พักประมาณสามสี่เทื่อพู้นแหละจึ่งสิสุด บรรยากาศเนาะ มาปลูกมันซอยกันเด้อจ้า อุ้ย ฝนตกพร้อมกันก็หาคนงานยากอีหลีเด้ทุกคน มื้อนี้ก็สิไปปลูกมัน นี่เด้ลำมัน ลำมันก็งามแหน่อยู่ปีนี้ นะ ดินพอเฮ็ดไถคูขึ้นมันก็ชุ่มชื้นอยู่เนาะ ก็ถ้าคนงานปลูกไปนำเลยก็สิพอดีอยู่ เฮ็ดคูไว้ท่าคนงาน คนงานเพิ่นช่วงนี้แบบหลายกลุ่มอยู่จ้ะ แต่ว่ามันก็ติดไฮ่อื่นเนาะ เพิ่นก็ไฮ่ใดพร้อมก็ได้ก่อนจั่งซี้นะ เฮาก็โทรจองช้ากว่านะ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจอย ประนิตา ชาแนล แหน่เด้อค่ะ ผู้ใดกดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ส่วนผู้ใดบ่ทันกดติดตามก็ขอกดติดตามแหน่เด้อจ้ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ช่วงนี้ก็จะบ่ค่อยได้ไปไสดอกจ้ะ ก็อยู่ส่ำนี้แหละ บ่อยู่ไฮ่ บ่อยู่เฮือน บ่อยู่หน้าจักรเย็บผ้าจักรปัก ก็สิอยู่ส่ำนี้แหละ บ่ค่อยได้ไปเที่ยวไส ก็อยู่ในช่วงทุกคนก็ฮู้เนาะ วิกฤตโควิด-19 ช่วงนี้มันก็ลดลงอยู่ดอกเนาะทุกคน แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ประกาศว่าจั่งใดอยู่เนาะ ปลดดาวน์ ปลดล็อก พรก. นอกอิหยัง ปลดล็อก มื้อนี้พ่อขึ้นรถไถเองเด้อจ้ะ ยกคูมัน ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ